ธัญญาเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่
วิศรุตเหนื่อยไหมครับ โอ้โห
ขึ้นมารอข้างบนเดี๋ยว
หันหน้ามาหน่อยสี่หนุ่มห้าหนุ่มหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสามพี่ไก่เชิญกับเด็กแป๊บ อ่ะเก๊กรอหน่อยหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งโอเค อ่ะแล้วข้ามไปไหนอะข้ามไปไหนอะ อ๋อกระเป๋า
เพื่อนดีกว่า ไหนเอายกมาลง
อร่อยไหมครับ ครับ
ในเฟซบุ๊กของคุณนะ คุณมาชื่ออะไรเหรอครับ
เพจครูเหรอ ไปเที่ยวกะเราไหม เออ กินได้ดิหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
กินขนมกว่า หิว
กินเลยครับอร่อยไหมครับ
ไปเดี๋ยว ไปในเฟซบุ๊กของคุณนะ
ครับ
คุณมาชื่ออะไรเหรอครับ
เพจครูเหรอ ไปเที่ยวกะเราไหม เออ กินได้ดิหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
กินขนมกว่า หิว
กินเลยครับ
ไปเดี๋ยว ไป
<laughs>
ไป
พี่เกดถ่ายรูปกับเด็กๆหน่อยเฮ้ยไปหมดละมาถ่ายรูปหน่อย ไปถ่ายรูปกับภูเก็ตหน่อย ทุกคนมองกล้อง1 2 3อีกรูปหนึ่ง1 2 3โอเคค่ะ อะไรครับ
หนูไปเล่นน้ำได้ไหมครับ
ยังเล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้
เอา ทำไมอ่ะเขาเล่นได้อ่ะ
อย่าพึ่งดิรอก่อนดิ
เขาเล่นได้เหรอ
จะเล่นเหรอจะเล่นแล้วเหรอ จะเล่นเหรอ ดูน้ำมูกหนูอ่ะวิสรุต
เล่นได้ไหม
ภูเก็ตเด็กขอเล่นน้ำได้ไหมคะ ครับ ครับฐานที่4มดขนไข่ครับ ไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายตอนบ่ายได้ไหม ตอนบ่ายเนาะ
โอ้ยซาลิไปไหน ทำไมเขาเล่นน้ำได้ ใส่ซาลิเล่นเว้ย เล่นได้ เจอขนมเลย มิเกลฉับแม่หมู่บ้าน ไม่เกินหมู่บ้าน หมู่บ้าน กิโนมา กิโนมา
คุณมาคนสวยงับ กำลังชาร์จแล้วงับ
ไอ้หนู พ่อแต๋วไอ้หนู